อ้าวโอเค วันนี้เรามาพาชมสวนลำไยกันดีครับ นี่สวนผมนะครับ สวนลำไยนครปฐมชมบึงบัว วันนี้นะครับเป็นวันอะไรเอ่ย วันที่ 15 นะครับ วันที่ 15 กันยายนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ลำไยของผมนี่ดูนะครับ ดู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 ลำไยลำไยลำไยดกนะครับ ดกดกดกถือว่าดกมากนะครับนี่ เต็มเลยนะครับ ช่อหนึ่งนี่ เป็นร้อยลูกเลย เป็นร้อยลูกเลยนะครับ เนี่ยครับก็ สวนลำไยนะครับดูนะครับปึ๊บเข้าไปมองเข้าไปนะครับ ลึกๆนู่นนะครับ นะครับ แล้วก็ตามร่องไปเนาะตรงนี้อยู่ตรงกลางไปทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลย นะครับ ไม่ได้ข้ามไปนะครับ ไม่ได้ข้ามไป ไม่มีไม้ข้ามนะครับน้องไม่รู้เอาไม้ไปพาดร่องไหนนะครับนี่นะครับเนี่ยต้นยังไม่ใหญ่นะครับ เนื่องจากว่า ตรงนี้ได้น้ำฝั่งเดียวนะครับ ไม่เหมือนกับในร่อง ในร่องจะได้น้ำสองข้าง อันนี้ได้น้ำฝั่งเดียวนะครับ แต่ก็ดกนะครับเนี่ยนะครับ ดกเลยครับดูนะครับ ประมาณนี้โน่ข้างในนี่เต็มหมดนะครับ พาชมสวนลำไย อากาศเย็นๆสบายๆ นี่ครับต้นนี้ก็ดกเหมือนกัน แต่ว่าต้นข้างหน้าเนี่ยอยู่ ใต้มะขามเทศนะมีมะขามเทศอยู่นะ ต้นใต้นั้นก็เลยไม่ค่อยงามนะครับเขาอยู่ใต้เงาของต้นไม้ใหญ่อย่างนี้แหละครับนะไม่ได้ แสงแดดไม่ได้รับแดดแบบเต็มที่นะครับ ไม่เหมือนต้นพวกนี้นะครับพวกนี้นี่ดก เต็มต้นเลยเดี๋ยวกำลังต้องแต่งออกแล้วล่ะนะครับ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นี่ ต้นโทรมเลยนะครับ อันนี้เป็น ครั้งแรกนะครับที่เขาออกคือ3 ปีแล้วอันนี้นะครับ3 ปีแล้วก็สามารถออกลูกได้แล้วนะครับ เนี่ย ก็ยังไม่ได้ฉีดอะไรนะครับ ยังไม่ได้ฉีดอะไรก็ยัง เป็นออร์แกนิกอยู่ <laughs> เป็นปลอดสารอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นลำไยปลอดสารอยู่ดูราคานะครับ ถ้าราคาไม่ดีก็ไม่ต้องฉีดยาอะไรนะครับแล้วก็ปีนี้ไม่น่าจะเพราะว่าไม่มีแมลงไม่มีเพลี้ยไม่มีโรคอะไร นะครับเขาเจอช่วงอากาศ มีฝนเนาะไม่ได้เจอช่วงร้อน เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่มีโรคอะไรนะครับ ยังสมบูรณ์ดีอยู่เนาะแล้วก็เดี๋ยวก็ให้ปุ๋ยตกแต่งเขานะครับ รอเวลานะครับประมาณสิ้นปี เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะครับนี่ ลำไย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 นะครับนี่นะครับสวนลำไยข้างหลังเดี๋ยววันหลังค่อยพาชมนะครับ เป็นบึงบัวนะเป็นบึงบัวเป็นบัวเก็บสายนะครับ ก็เก็บได้ทุกวันนะครับ ตอนนี้ก็เก็บอยู่ เก็บได้บ้างไม่ได้บ้างเนื่องจากแม่ค้านะครับ แต่เราเนี่ยมีทุกวันวันละ100 กว่าโล100 กว่าโลโอเค วันนี้ประมาณแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ชมสวนลำไยเย็นๆของวันที่ 15